สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษ นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้มาได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้หนังสือเล่มนี้ในการเรียนและทำแบบฝึกหัดค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องที่ครูจะสอนก็คือ รูปประโยคที่ใช้บอกลักษณะของบุคคลค่ะ มาทบทวนกันก่อนนะคะ เรื่องที่เราเคยเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของ parts of speech นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่า parts of speech เนี่ยคืออะไร part of speech ก็คือชนิดของคำนะคะ วันนี้จะมีการใช้คำคุณศัพท์ และก็คำนามค่ะ คำนามคืออะไรจำได้ไหมคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อ คนสัตว์ หรือว่าสิ่งของนะคะ ส่วนคำคุณศัพท์นะคะ ก็มีหน้าที่มาขยายคำนามค่ะ เราจะใช้คำคุณศัพท์กับคำนามนะคะ ในการบอกลักษณะของบุคคลค่ะ มาดูรูปประโยคที่เราจะใช้กันนะคะ รูปประโยคแรกนะคะ ถ้าประธานเป็น I นะคะ เราจะใช้คู่กับ am ค่ะ ตามด้วยคำคุณศัพท์ แล้วก็ตามด้วยคำนาม ตัวอย่างประโยคนะคะ I am a kind doctor ก็แปลว่า ฉันเป็นแพทย์ที่ใจดีนะคะ รูปประโยคที่สองค่ะ เป็นการใช้ประธานที่เป็นเอกพจน์ค่ะ ตัวอย่างเช่น he she it นะคะ จะใช้คู่กับ is ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์ และก็คำนามค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ He is a famous teacher เขาเป็นคุณครูที่มีชื่อเสียงนะคะ รูปประโยคที่สามค่ะ เป็นการใช้ประธานที่อยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ เช่น you we they ใช้คู่กับ are ค่ะ ตามด้วยคำคุณศัพท์ และก็คำนามค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ They are a polite doctor พวกเขาเป็นหมอที่เรียบร้อย นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดของวันนี้กันค่ะ แบบฝึกหัดนะคะบอกว่าเขียนประโยคใหม่จากประโยคที่ให้มานะคะ เขาให้เราเขียนประโยคใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้นักเรียนนะคะดูที่ข้อที่สองค่ะ บอกว่า President Theodore Roosevelt was kind นักเรียนจะต้องเขียนประโยคใหม่นะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยหาประธานในประโยคก่อนนะคะ อันดับแรก ประธานในประโยคก็คือใครคะ President Theodore Roosevelt นักเรียนจะต้องนำประธานตัวนี้ค่ะ มาเขียนให้อยู่ในรูปสรรพนาม สรรพนามมีอะไรบ้างคะจำได้ไหม I you we they he she it นะคะ เป็นสรรพนามใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของ ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า he ที่แปลว่าเขาใช้เรียกผู้ชายหนึ่งคนค่ะ she ที่แปลว่าหล่อนใช้เรียกผู้หญิงค่ะ ส่วน it นะคะ ที่แปลว่ามันนะคะ ใช้เรียกสัตว์หรือสิ่งของที่มีเพียงแค่หนึ่งค่ะ ส่วน they ค่ะ ที่แปลว่าพวกเขานะคะ ใช้เรียกคนหรือสิ่งของหรือว่าสัตว์ที่มันมีมากกว่าหนึ่งนั่นเองค่ะ นะคะ ประโยคนี้นะคะ อันดับแรกนักเรียนต้องเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน President Theodore Roosevelt ให้เป็นคำสรรพนามเหล่านี้ค่ะ เราจะใช้อะไรดีคะ เราต้องใช้ he นะคะ เพราะว่า Theodore Roosevelt น่าจะเป็นชื่อของผู้ชายใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะ เราหา verb ช่วยนะคะ ถ้าตามโครงสร้างเมื่อกี้ก็จะเป็น is am are นะคะ แต่ในประโยคนี้ไม่มี is am are นะคะ แต่มีคำนี้ค่ะ คำว่า was ตัวนี้ค่ะ was ตัวนี้ก็มาจากคำว่า is นะคะ เป็น verb ช่องที่สองของ is นะคะ เราใส่คำนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ โครงสร้างประโยคเป็นอะไรคะ เป็นคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์ของประโยคนี้ก็คือคำว่า kind นั่นเองค่ะ นักเรียนต้องใส่คำใส่ a นำหน้านะคะ เพราะว่าคำว่า kind คำนี้เขียนขึ้นต้นด้วยพยัญชนะค่ะ ยังไม่จบค่ะ เราควรจะเน้นย้ำนะคะ ให้รู้ว่าเขาพูดว่าเขาเขาคนเนี้ยที่เป็นคนใจดีเนี่ยคือใคร โดยการนำคำว่า president มาใส่ค่ะ นะคะ ประโยคจะได้สมบูรณ์ขึ้นนะคะ จะได้ว่า he was a kind president มันก็จะแปลว่าเขาเป็นประธานาธิบดีที่ใจดีนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่สามอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่สามบอกว่า พิมพา is polite นะคะ พิมพาเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะคะ เขียนประโยคใหม่ค่ะ หาประธานของประโยคค่ะ ประธานของประโยคก็คือคำว่าพิมพา นะคะ นำมาแทนด้วยคำเหล่านี้ค่ะ he she it หรือว่า they นั่นเอง พิมพาน่าจะเป็นชื่อของเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นชื่อของผู้หญิงหนึ่งคนเราใช้ ใช้อะไรคะ ใช้ she ค่ะ จากนั้นตามด้วยอะไรคะ ตามด้วย is ค่ะ คำคุณศัพท์คือคำว่า polite นะคะ สุภาพเรียบร้อยนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว p นะคะ ก็ต้องใช้ a นะคะ แล้วตามด้วย polite อ่า พิมพาเป็นใครคะ เป็นเด็กผู้หญิง ใส่คำว่า girl ค่ะ ให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะแปลว่าหล่อนเป็นเด็กผู้หญิงที่สุภาพเรียบร้อย ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะนักเรียน เดี๋ยวครูจะขีดเส้นใต้ประธานไว้ให้นะคะ และให้นักเรียนไปแทนเป็นสรรพนาม จะได้ไม่ยากเกินไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ประธานคือคำว่า man ข้อที่ห้าค่ะ Thomas ค่ะ Thomas Edison ข้อที่หก nurse ค่ะ ข้อที่เจ็ด boy ค่ะ นะคะ นำคำที่ครูขีดเส้นใต้นะคะ ไปแทนสรรพนามเหล่านี้นะคะ ไม่ยากเกินไปนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำได้ แบบฝึกหัดต่อไปค่ะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบอกลักษณะที่มองเห็นจากภายนอกของบุคคลนะคะ ลักษณะที่มองเห็นจากภายนอก เช่น เขาเป็นคนสดใส ดูมีความสุข ดูเป็นคนยิ้มง่ายอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลักษณะจากภายนอก ก็จะมีด้วยกันสองแบบนะคะ รูปประโยคแรกนะคะ ก็จะเป็นรูปประโยคที่มีประธานเป็นเอกพจน์นะคะ เช่น he she และก็ it เราจะใช้คำว่า look คำนี้นะคะ แต่ที่เพิ่มก็คือจะมีการเติม s นะคะ แล้วก็บอกลักษณะท่าทางนะคะ ตัวอย่างเช่น he looks happy เขาดูมีความสุข รูปประโยคที่สองค่ะ เป็นการใช้คำที่เป็นพหูพจน์ค่ะ จะเป็นการใช้คำว่า look แต่ไม่มีการเติม s ค่ะ แล้วก็บวกด้วยลักษณะท่าทางนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ They look happy พวกเขาดูมีความสุข นักเรียนเทียบตารางด้านล่างนะคะ จะเห็นได้ชัดเจนว่าถ้าประธานเอกพจน์นะคะ ประธานเอกพจน์กริยาจะมีการเติม s นะคะ ก็คือคำว่า look แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะคะ กริยาจะไม่มีการเติม s ค่ะ อย่าลืมตรงนี้นะคะ ยังอยู่กันที่หน้าเดิมนะคะ แบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ด ค่ะ ให้นักเรียนเขียนประโยคจากประโยคที่กำหนดให้ เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ย้อนกลับไปเหมือนเดิมค่ะ he ใช้กับเขาผู้ชายหนึ่งคน she ใช้กับหล่อนผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ it ใช้กับมันนะคะ ใช้เรียกแทนสัตว์หรือว่าสิ่งของที่มีเพียงแค่หนึ่งค่ะ They ค่ะ พวกเขานะคะ พวกเขาพวกมันใช้แทนคนสัตว์สิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งค่ะ เราจะใช้โครงสร้างประโยคเมื่อกี้ในการเขียนประโยคในหน้านี้นะคะ นะคะ ข้อที่สองว่า Bob is happy Bob is happy ข้อนี้บอกว่า Bob ดูมีความสุข หน้าที่ของนักเรียนนะคะ นักเรียนจะต้องเปลี่ยน Bob คำนี้ค่ะ ให้เป็นสรรพนาม he she it นะคะ นะคะ Bob ตัวนี้เป็นชื่อของผู้ชายแน่นอนค่ะ เราใช้อะไรคะ ใช้ he ต่อไปค่ะ เราต้องเปลี่ยนคำว่า it คำนี้ให้เป็นคำว่า look นะคะ ข้อนี้คำว่า look ต้องทำไมคะ เติม s เติม s เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ จะต้องเติม s แล้วก็เขียนคำว่า happy เรียบร้อยแล้วค่ะ He looks happy เขาดูมีความสุข ข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่า the teddy bear is ill นะคะ ตุ๊กตาหมีป่วยนะคะ คำที่เขาให้มาคือคำว่า the teddy bear นะคะ teddy bear แปลว่าตุ๊กตาหมี เราใช้คำไหนแทนได้คะ he she หรือว่า it ใช้อะไรคะ ใช้ it นั่นเองนะคะ ตุ๊กตาหมีเป็นสิ่งของหนึ่งสิ่งใช้ it นะคะ ตุ๊กตาหมีในโจทย์นี้มีกี่ตัวคะ มีแค่ตัวเดียวค่ะ นักเรียนเขียนคำว่า look แล้วก็เติม s ค่ะ นะคะ คำคุณศัพท์ก็คือคำว่า ill ค่ะ ป่วยนั่นเองใส่ได้เลยค่ะ ก็จะได้ว่า it look ill มันดูป่วย ที่เหลืออีกสี่ข้อ หวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะ ไม่ยากเกินไปนะ เดี๋ยวครูจะขีดเส้นใต้ให้นะคะ คำที่นักเรียนต้องเปลี่ยนนะคะ shirt นะคะ chocolate chip cookie นะคะ doctor แล้วก็คำว่า boy นะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนคำที่ครูขีดเส้นใต้นะคะ และก็อย่าลืมว่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์คำว่า look จะต้องเติม s นะคะ แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์คำว่า look ไม่ต้องเติม s นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ และก็จะมาพบกันเร็วๆนี้ในวันเปิดภาคเรียนค่ะ